วันที่ 25 ธันวาคมวันคริสต์มาสแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นวันชื่นคืนสุขของคู่รักคนบันเทิงถึง 2 คู่ด้วยกันค่ะ มีใครกันบ้างย้อนเวลาไปดูกันอีกครั้งหนึ่งในช่วง Your Memory วันนี้ในความทรงจำค่ะ
อดีตพระเอกหน้าหล่อดอนธีระธาดาขี่ช้างนำขบวนขันหมากไปสู่ขอแฟนสาวชาวเวียดนามมีมี่ในวันนี้เมื่อปีที่แล้วค่ะ ซึ่งเป็นไอเดียของคุณแม่เจ้าบ่าวซูซี่หทัยเทพ ที่อยากเนรมิตให้งานแต่งของลูกชาย ใหญ่โตอลังการเป็น Talk of the Town พร้อมจัดหนักสินสอดทองมั่นทั้งแหวนเพชร7กะรัตมูลค่า 22 ล้านบาท เครื่องเพชรอีก 3 ชุดใหญ่และเครื่องประดับทอง รวมถึงเงินสดไม่เปิดเผยมูลค่าอีกปึกใหญ่ ก่อนจะฉลองสมรสอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงค่ำวันเดียวกันค่ะ ปัจจุบันทั้งคู่กลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกา และยังไม่มีทายาทค่ะ ส่วนอ๋อมสกาวใจที่เขาพาดูใจกับหวานใจนอกวงการเออาทิตย์มาราธอนถึง 12 ปี ก็ได้ฤกษ์ลั่นระฆังวิวาห์ในวันนี้เมื่อปีที่แล้วเช่นกันค่ะ โดยรวบยอดจัดพิธีรดน้ำสังในช่วงเช้า และฉลองสมรสในช่วงเย็น ปัจจุบันทั้งคู่ยังไม่มีทายาทค่ะ